สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยวครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาให้กำลังใจครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาชมวัดพระธาตุหนองบัวครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาทำบุญครับมา
มาจากไกด์คนหล่อของเราครับ
ห่มผ้า
อ๋อ
รอบพระธาตุหนองบัว
ห่มผ้า
พาญาติโยมมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับผม โอ
เพิ่งออก้จากประเทศเรามาไปทำบุญที่ปราสาทวัดภูมา
ย อ๋อ มาจากประเทศลาว
ใช่ครับไปทำบุญที่ปราสาทวัดภูมา
ครับ
แล้วก็ไปวัดภูสะเล่าวัดหลวงปากเซ
ครับ ครับผม
แล้วก็ในโอกาสนี้ก็เลยได้แวะมา
ไหว้พระธาตุ
ห่มผ้า ธาตุญาติโยมจากกรุงเทพมหานครสาธุสาธุแล้วก็มาเจอลูกศิษย์ป
ครับผมสาธุสาธุ สาธุครับผม
หก ทับสองก็ได้มาช่วยกันห่มผ้า
เอา
กับลูกศิษย์แม่ต่อยกับพวิทย์เขาเด็กๆเขาเรียก
<laughs> เอา ครับผม สาธุ สาธุ สาธุครับ เอาเอาเอาครับผม
โอเคกำลังจะไปวัดทุ่งศรีวิไลต่อครับสายบุญ
นะครับ วัดทุ่งศรีวิไล เอ้ยแถวเขื่องในครับพี่น้อง
ใช่ครับวัดทุ่ง
บัญชีทวน
ครับ หลวงพ่อพุทธวิเศษและก็ปิดท้ายรายการวันนี้ก็อุทยานนาควัฒน์ครับที่บ้านหนองบัว
โอ้ย คักคักครับ สถานที่อุบลมีหลายแห่งเนาะ มีแต่สายสายธรรมะ ไม่ใช่สายมูนะครับพี่น้อง
โอเคบ๊ายบายเจริญพร
สายธรรมะบ๊ายบายครับผม
ครับ
นี่กับมูครับ อาจารย์ประวิทย์ครับ ไกด์นำเที่ยว ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เขามาให้กำลังใจกันครับ <coughs> เป็นบรรยากาศครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศ ในช่วงบ่ายๆครับ พิกัดอยู่วัดพระธาตุหนองบัว พระบรมมหาเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ครับ พาพี่พาน้อง พาพี่พาน้องมาสัมผัส มาเขาวัดฟังธรรมวัดพระธาตุหนองบัวหลายเทื่อแล้วครับ ก็มาทีไร ใจก็สงบ แล้วก็เกิด พลังจิตพลังแห่งศรัทธา ความสงบเยือกเย็น นะครับ ได้บุญได้กุศลนำกันครับพี่น้อง เกิดความสบายกายความสบายใจแหละครับพี่น้อง เขาวัดฟังธรรม นี่คืออีกวัดหนึ่งของอุบลราชธานี ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของ พุทธศาสนิกชนทั่วๆไปครับพี่น้อง นี่พระบรม มหาธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ตั้งตระหง่านสูง ครับ ได้บรรยากาศครับ ได้บรรยากาศ นำกัน นี่คือภายใน เขตพุทธมณฑล พระบรมเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ครับพี่น้อง รายล้อมมีพุทธศาสนิกชนกราบมา กราบมาไหว้มาทำบุญทำทานนำกันตลอด นะครับ ก็ถือว่า ได้มีโอกาสครับ แม้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งใกล้ไกลไม่มีโอกาสเข้ามา แต่อย่างน้อยก็ได้เห็นภาพที่มหายศพาเที่ยว มานำเสนอ ให้พี่ให้น้อง ได้ชื่นชมบารมี ได้ชื่นชมนะครับ พระพุทธศาสนาล่ะครับพี่น้องนะครับ สวยงามครับ ได้บรรยากาศนำกันครับ นี่ได้บรรยากาศ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งใกล้และไกลทั้งในและต่างประเทศครับ ที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ในคลิปของมหายศพาเที่ยวครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อครับ ที่เขามาให้กำลังใจนะครับ วันนี้นำเสนอ ให้ถือว่าเป็น อี พี ที่หนึ่งแล้วครับพี่น้อง เป็น E อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมี อี พี สอง อี พี สาม ตามมานะครับ นี่คือพระบรมธาตุมหาเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นะครับ ที่เป็นพุทธคยาจำลองจากประเทศอินเดียครับ ตั้งตระหง่านสวยงามท่ามกลางใจเมืองของอุบลราชธานีครับพี่น้อง นี่ นี่คือฐาน นี่คือฐานนะครับ แล้วก็สูงล่ะครับพี่น้องนะครับ สูงตระหง่านนะครับ สวยงามครับ ได้บรรยากาศและก็เป็นพลังแห่งศรัทธาจริงๆครับ ของพี่ของน้องที่มานมัสการนะครับ พิกัดอยู่วัดพระธาตุหนองบัว ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ ถือว่าเป็นเมืองนักปราชญ์ เป็นเมืองแห่งแดนธรรมะ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา และก็วัดว่าอาราม และก็พระเกจิอาจารย์ที่ขึ้นชื่อของอุบลราชธานี และก็ของพี่น้องทั่วไปแหละครับ สายวิปัสสนาก็คือหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หลวงปู่เสา หลวงปู่สิงห์ หลวงพ่อชาสุภัทโท ล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิสายวิปัสสนานะครับ นี่คือพระบรมมหาธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ตั้งตระหง่านอยู่ครับผม เอาคลิปนี้เอาไว้เพียงเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาให้กำลังใจครับ นี่คือ อี พี ที่หนึ่งครับ ติดตาม อี พี ที่สองภายในพระบรมธาตุจะพาพี่พาน้องเขาไปชม พระบรมมหาเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นะครับ ภายในนะครับ มีอีหยังแน่น่าเคารพกราบไหว้นะครับ เอาเจอกันใน อี พี ที่สองครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ